WAY-G โดน ZENTYARB ดิสเรื่องรวมพลคนแพ้ไอหัสดิน เดือดจน WAY-G ถอดสีหน้า หัวร้อนจนต้องถอดเสื้อออก ยังไม่พอ P-Hot ถึงกับออกอาการเพราะเคยโดนดราม่าเรื่องหัสดินในรายการนี้มาก่อน ยังไม่พอทาง P-Hot ยังเคยเจอกับหัสดินใน Rap is Now ด้วย แล้วความเดือดจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลย วันนี้จะมาพูดถึง Show Me The Money Thailand Season สอง ในรอบ DISS Battle ในรอบที่สอง WAY-G ก็ได้เจอกับ ZENTYARB ใน อี พี ที่สิบ เรียกได้ว่าคู่แรกก็เดือดกันแล้วที่พาด้าเนี่ยได้พูดถึงป๊อกเก้าเด้ง แล้ว เค เอ ถึงกับหัวร้อนบอกว่าอย่าพูดถึงชื่อคนตายได้ปะ แต่ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องปืน WAY-G ที่โดนทาง ZENTYARB ดิสเรื่องรวมพลคนแพ้ไอหัสดิน เดือดจน WAY-G ถอดสีหน้า และแค่ลำเดียวก็โดนไปถึง พี ดี ทาง พี เอ็กซ์ พี อย่าง P-Hot เพราะเคยโดนดราม่าเรื่องหัสดินในรายการนี้ ยังไม่พอทาง P-Hot ยังเคยเจอกับหัสดินใน Rap is Now คู่นี้ตอนแรกผมมองว่า WAY-G น่าจะถือไพ่เหนือกว่าทาง ZENTYARB เพราะแกถือว่าอยู่ในวงการมานาน แข่งเวที battle มาก็เยอะกว่า WAY-G ก็ได้มีการขิงกันก่อนนะครับ ในการเลิกคู่ ผมได้ยินแต่เสียงผู้หญิงร้องไห้ ไม่ได้ยินเสียงผู้ชายร้องแรป ZENTYARB ก็ได้ตอบกลับว่ารุ่นใหญ่ผมก็ไม่ไว้นะครับ WAY-G ก็ได้ตอบกลับไปอีกว่า รอบแรกผมอาจจะรักและสันติ แต่ถ้าอยากเห็นผมเดือดกว่าน้ำพริกกะปิเดี๋ยวผมจัดให้ ก็ถือว่าขิงกันสุดๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ และก็ได้เริ่มต้นด้วยการที่ WAY-G ได้เปิดก่อนนั่นเอง ก็ดิสไปในเรื่องที่ว่ากูอ่อนกว่าพ่อมึงแน่นอน เพราะกูมีทั้งป๊อบปืนปอน แก๊งพวกมึงนะขี้โม้เพราะมีทั้งท็อปเบนชอน ดอกนี้ก็ถือว่าโดน พี ดี ไปด้วยว่าขี้โม้นั่นเอง ว่าแต่ขี้โม้น่ะเดี๋ยวนะมีชอนด้วยเหรอ รู้สึกว่าหลังโดนดราม่าเรื่องไฟป่าไปก็หายเงียบไปเลย และก็ได้ดิสไปในเรื่องที่ว่ารายการแรปถามหน่อยมึงแรปเปล่า เพราะทาง ZENTYARB แกชอบร้องเมโลดี้ แต่ถ้าใครติดตามผลงานของ ZENTYARB จริงๆ แรปเขาก็ flow เหมือนกันนะ ยังไม่หมดโดนแซบไปยัง พี ดี คือเบนบีซี่ ตั้งตัวตัวเองว่าเป็นเทพเหรอ แล้วก็มีการถุยน้ำลายลงพื้น ทาง Ring of King ก็ได้ถือไม้ถูพื้นมาเช็ด เรียกได้ว่าปั่นกันสุดๆ เรียกเสียงเฮได้มากเลยทีเดียว คราวนี้ก็มาถึงรอบ ZENTYARB บ้าง รามแรกที่ขึ้นมาก็คือเวจีวาจา ไอหน้าหมีตะละลา ซึ่งรามก็เหมือนกับรามที่หัสดินเคยดิสกับ WAY-G ในรายการ Rap is Now มาก่อนนั่นเอง ก็ดิสไปในเรื่องที่ว่าทำเพลงมาก่อนตั้งหลายปี ตอนนี้ไม่ดังทำไมพี่ดึงอ่ะ ก็ถือว่าค่อยๆแซะทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ได้ดิสต่อที่ว่า P-Hot ก็ควรระวัง ถ้าเอาไอ้ปืนไปอยู่ในแก๊ง ปืนอยู่กับใครไม่รอด เพราะวงล่าสุดก็แตกไปแล้ว ดอกนี้ผมถือว่าโดนนะครับ เพราะว่าพี่ปืน WAY-G เนี่ยแกวงแตกจริงๆ ผมคิดว่าคงพูดถึงวงชิงไนน์ตี้ไนน์ที่ได้มีปัญหาก็วงแตกกันไป แล้วในซีซั่นก่อนสมาชิกในทีมไนน์ตี้ไนน์ก็ได้เข้ามาแข่งขันเหมือนกัน ก็คือ จี ที นั่นเอง แล้วก็ได้ดิสต่อไปในเรื่องที่ว่ารอบ Face to Face ก็ได้แรปสด เฟดดี้วีอ่ะเขาไม่อยากฟัง ขายขี้หน้าไม่ละปืน ดอกนี้ก็ถือว่าโดนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเฟดดี้วีก็ได้บอกว่าขอแรปที่ไม่ใช่แรปสดได้ไหม อยากฟังแรปที่เตรียมมา แต่ปืนสุดท้ายก็ได้แรปสดอยู่ดี และรามสุดท้ายที่บอกว่าเด็ดสุดๆนั่นก็คือ ทีมมึงนกกระจอกที่ปีกมันหักไม่อาจจะบิน ชื่อทีมกูตั้งให้ใหม่รวมพลคนแพ้ไอหัสดิน ดอกนี้ถือว่าโดนสุดๆ ปืนถึงกับออกสีหน้าเลยทีเดียว ถึงกับถอดเสื้อคลุมออกเลย เรียกได้ว่าก็คงหัวร้อนบ้างแหละ เสียดายที่ไม่มีการ diss battle ในรอบที่ สอง เพราะทาง WAY-G ก็ถือว่าเป็นแรปเปอร์ที่แก้คำได้ดีเลย สำหรับคู่นี้ผมมองว่าทาง WAY-G ก็ไหลดีนะ แต่มันยังขาด punchline ไปหน่อย แต่ทาง ZENTYARB เขา flow ดีจริงๆ punchline ก็ค่อนข้างเข้าเป้านะ มีหนักบ้างเบาบ้าง ค่อยๆแซะแต่ดอกสุดท้ายนี้ก็ถือว่าสุดๆเลยนะครับ ที่บอกว่ารวมพลคนแพ้ไอหัสดิน อันนี้เนี่ยโดนสุดๆ และเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้เพื่อนๆให้ใคร ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับแรปเปอร์จากผม สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ